สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV นะครับผม มีท่านผู้ชมคอมเมนต์มาแล้วก็มีหลายสื่อละก็เปิดเผยเกี่ยวกับ ข่าวเรื่องนะเสื้อใหม่ของ Leicester City นะที่เจ้าของเป็นคนไทยเนาะ เจ้าของเป็นคนไทยนะครับรู้สึกว่าเขาจะเอาประกาศ ใช้นะครับในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ผมก็จะว่าตอนแรกเฮ้ย 2020 2021 อ๋อฤดูกาลหน้าข้ามไปถึงฤดูกาลหน้าเลยก็คือ นี่เดือน ปีนี้ปี 2020 ใช่ไหมข้ามปีไปก็ปี 2021 ฤดูกาลหน้านะครับผมก็ฤดูกาลเดี๋ยวถ้าจบคือเขาบอกว่า จะใส่ตั้งแต่เริ่มแมตช์ที่เจอกับแมนยูใช่ไหมน่าจะเป็นนัดที่ 26 หรือนัดสุดท้ายอะไรหรือเปล่านะครับผม นัดที่ 26 น่าจะเป็นนัดสุดท้ายมั้ง นัดสุดท้ายเลยชิงตั๋ว UCL ด้วยนะท่านผู้ชมครับ เรื่องอันนี้มันเป็นฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ใช่ไหมนะครับผม ก็เป็นนัด นัดที่ 38 นัดที่ 38 จำได้ครับคล้ายครับคาว่ามี 38 แมตช์อะไรนี่แหละของพรีเมียร์ลีกนะน่าจะ 38 คือนัดสุดท้ายพอดีนะครับ เป็นนัดชี้ชะตาเลยนะสำหรับ เลสเตอร์ซิตี้ที่จะชิงดำกับเชลซี แล้วก็แมนยูด้วยนะที่มี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ 3 ใช่ไหมฮะมี 63 คะแนน แล้วก็เชลซีมี 63 คะแนนแล้วก็ เลสเตอร์ซิตี้ครับมี 62 คะแนน 3 4 5 เนี่ย โควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจะเอาอันดับที่ 1 2 3 4 ของอังกฤษนะครับ top 4 นั่นเองนะที่ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอันดับที่ 5 ถ้าจำไม่ผิดจะต้องเพลย์ออฟนะ อ๋อโปรโมทเล่นยูโรป้า <laughs> เล่นฟุตบอลยูโรป้านั่นเองนะแมนยูก็ <laughs> ไปเล่นหลายฤดูกาล พอสมควรแล้วนะนะ ไปเล่นบอลถ้วยยูโรป้าอ่ะ เอาจริงก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คือเป็นทีมรักทีมเชียร์ผมตั้งแต่โอ้โห หลายปีมาละนะแต่ผมช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ตามเท่าไหร่นะฟอร์มก็ ลุ่มๆดอนๆอ่ะคือไม่ถึงกับแบบว่า peak สุดๆอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าระบบการเล่นไม่ได้ถึงกับแบบว่าโอ้โหแม่งดุดันเหมือนเมื่อก่อนนะนะก็ด้วย อ่ะเดี๋ยวก็ไป reset ฤดูกาลหน้าใหม่แล้วกันเนาะแต่ฤดูกาลนี้ต้องยกให้ทีมอย่างลิเวอร์พูลไปนะ ก็ค่อนข้างจะ แข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับผมระบบการเล่นค่อนข้างจะแข็งแกร่งนั่นเองนะครับผมอ่ะในส่วนของ เลสเตอร์ซิตี้ กับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะเจอกันนัดสุดท้ายนะเพราะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นนัดสุดท้ายละ เลสเตอร์จิ้งจอกสยามเนาะก็จะเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ทางด้านคุณอัยวัฒน์ก็เปิดเขาเรียกว่าเปิดแคมเปญเปิดเสื้อตัวใหม่นะ ขึ้นคำว่า Thailand smiles with you นะฮะ Thailand smiles with you นะครับแต่มันก็เห็นไปอ่านใน เห็นไปฟังในคอมเมนต์ช่องจันทานแล้วมันก็มีคอมเมนต์ของเพจในเพจของเลสเตอร์เกี่ยวกับดราม่านิดหน่อยนะดราม่าหรือเปล่านะดราม่าเกี่ยวกับ คำว่า Thailand โตโตนะ Thailand โตโตในโลโก้ ของเสื้ออะไรนะเสื้อเลสเตอร์ตัวใหม่นะนั่นนะแล้วก็ Smile with you อะไรประมาณนั้นนะครับผมอ่ะถ้ามองในมุมผมนะ กูไม่แคร์ <laughs> กูอยากได้ไทยแลนด์อย่างเงี้ยมีอะไรป่ะ ไอเห็นแฟนบอลในยุโรปอ่ะอังกฤษ อะไรไม่รู้แม่งก็กรนด่าแบบว่าเฮ้ยกรนบ่นแล้วกันนะกรนบ่นว่าเฮ้ยแม่งสวยบางคนก็บอกเสื้อแม่งมันจะเหมือนเชลซีไปละแต่ผมก็เห็นด้วยนะเรื่องเนี้ยแม่งเสื้อมึงจะเหมือนเชลซีไปไหนวะ มีลายคาดอะไรสักหน่อยไหมแบบว่ามีความเป็น เลสเตอร์มันผมก็ดูอย่างเงี้ยผมก็ดูมันเป็นเหมือนเชลซีไปหน่อยนะคือออกแบบ จะเอาแบบลายแบบเขาเรียกว่าเฟเยนูร์ดก็ได้นะหรือว่าอาแจกก็ได้นะ มีอาจจะเป็นคาดน้ำเงินอยู่ตรงกลางแล้วเป็นสีขาวล้วนอย่างนั้นก็ได้นะ หรือว่าจะเอาแม่ง ไฮไลท์เป็นเหมือนลายปักแบบว่าเป็นจิ้งจอกตัวใหญ่เลยเป็นเหมือนวับๆหน่อยวาวๆหน่อยอย่างนั้นก็ได้นะ คือต้องมีดีไซน์หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ไม่รู้ใครออกแบบนะก็มันก็ ผมเอาจริงๆนะท่านผู้ชมครับ เสื้อ ของทีมในเจลีกสวยกว่านะ ผมว่ามันมีความหลากหลายมีสีสันสีแดงสีส้มสีเขียวก็มีสีฟ้าอ่อนสีชมพู มี อารมณ์เหมือน เรนเจอร์อ่ะที่มันมีหลายสีหลายๆสีสีเหลืองก็มี คือ เขาเรียกว่า ทีมฟุตบอลในเสื้อทีมฟุตบอลในเจลีกมีความมีสีที่หลากหลายให้เลือกเยอะนะแต่อย่างบ้านเราอ่ะไทยลีกบ้านเราอ่ะสีจะออกไปในธีมสีส้มซะส่วนใหญ่นะท่านผู้ชมจะสังเกตไหม สีส้มนะ <laughs> คือมึงชอบอะไรกับสีส้มนักหนา <laughs> หลายๆทีมเลยนะที่แบบว่า เสื้อทีมเหย้าก็จะเป็นสีส้มสีส้มซะส่วนใหญ่เลยนะออกไปทางสีส้มผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะก็ยังมีเอกลักษณ์อ่ะเสื้อเมืองทองเนี่ยก็จะออกไปแนว ธีมของแมนยูนะ ธีมของแมนยูนะ ของชลบุรีก็จะออกไปแนวธีมของเชลซีซะหน่อยนะมันมีความเป็น blue ไงเป็น blue สีน้ำเงินอันนั้นก็ ผมว่า ของชลบุรีมันก็มีความเป็นที่มาที่ไปเพราะว่าเขาทะเลสีครามอะไรเงี้ย สีฟ้าอะไรเงี้ยนั่นเข้าอยู่อย่างโลมาอย่างเมื่อก่อนมี พัทยายูไนเต็ดใช่ไหมอันนั้นเสื้อก็สวยนะอย่างบุรีรัมย์มันก็จะธีมทึบๆใช่ไหมกรมท่าเป็นแบบว่าสีของ น้ำเงินเข้มนะน้ำเงินเข้มเป็นท้องฟ้ามืดครึ้มแล้วมีฟ้าผ่าอะไรอย่างเงี้ยนะธีมก็จะมาเป็นแนวนั้นนะส่วนแล้วแต่ส่วนใหญ่ผมจะเห็นนะทั้งหลีกล่างหลีกบนอะไรไม่รู้ ส่วนใหญ่บ้านเราจะหนักไปทางสีส้มนะ ก็ยังมีบางกอกกลาสที่ยังมีความเป็นสีเขียว มันจะได้มีความหลากหลายหน่อยนะสีเหลืองนี่มีทีมไหนบ้างวะก็ไม่มีนะ นะครับก็ส่วนใหญ่บ้านเราอะนะอ่ะของ ก็สวยนะก็สวยในรูปแบบนึงนะก็สวย ก็สวยสีน้ำเงินมันมีความเสน่ห์มีความสวยของมันอยู่แล้วสำหรับเสื้อเลสเตอร์Thailand Smile นะครับผมอาจจะมีดราม่านะดราม่าว่าเฮ้ยเสื้อแม่ง เป็นเหมือนเชลซีเสื้อแม่งเฮ้ยมึงเอา Thailand Smile เอาคำว่า Thailand มาติดโลโก้ใหญ่ๆเพื่ออะไรวะนู่นนี่นั่นถ้ามองในมุมนี้ถ้ามองในมุมผมเป็น คนไทยด้วยกันนะผมว่าเอ้ยผมไม่แคร์นะผมไม่มายผมชอบด้วยซ้ำนะผมชอบว่าไทยแลนด์เนี่ยติดโลโก้ใหญ่อ่ะ ฝรั่งมันอาจจะไม่ชอบไอ้อังกฤษ หาเหวบางคนนะมันไม่ชอบ เอาถามว่าทุกวันนี้เลสเตอร์ มีเงินอยู่ยืนหยัดอยู่บนลีกสูงสุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ก็เพราะใครก็เพราะ ตระกูลคุณอัยยวัฒน์หรือเปล่าใช่ไหมได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในประวัติศาสตร์ก็เพราะคุณอัยยวัฒน์หรือเปล่าเอ้าก็ให้เครดิตเขาหน่อยไม่เป็นจะเป็นอะไรไปใช่ไหมเขาก็ทำประโยชน์ให้กับทีมเลสเตอร์มาเยอะมาก ผมถามเอาจริงๆนะเลสเตอร์นะถ้าไม่ใช่คุณอะไร ตระกูลอัยยวัฒน์หรือว่า King Power เข้ามา take over แล้วมาทำนะคิดว่าเลสเตอร์จะมาไกลถึงขนาดนี้เหรอผมว่าน่าจะอยู่ พรีเมียร์ชิพอังกฤษอยู่นะณตอนนี้นะอาจจะลุ่มๆดอนๆอาจจะ คำว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ย อาจจะไม่ได้สัมผัสเลยนะ นะอยู่ตอนเนี้ยเขาก็มีระบบการ scout ระบบการทำทีม ที่ค่อนข้างจะเป็นระบบแล้วก็ทำให้ยืนหยัดอยู่บน หัวบนของตารางของพรีเมียร์ลีกได้นะครับผมนะฮะ อันนี้นะผมไม่แค่แต่จริงๆฤดูกาลหน้าผมอยากเห็นคำว่า Thailand อะเสื้อคำว่า Thailand Thailand ตัวโตๆ ไปเล่น บน ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจะได้เห็น ไทยแลนด์ อ่ะก็ฝรั่งมันฝรั่งหัวทองไอ้ฝรั่งขี้นกมึงว่าไงกูไม่สนใจ <laughs> กูไม่สนใจกูชอบกูชอบอย่างเงี้ยอ่ะท่านผู้ชม มันไม่ใช่ว่าเป็นของเราแค่ที่เอาชื่อประเทศขึ้นติด คาดอกสโมสรอะไรอย่างนี้นะ กูจะบอกให้นะ ของกาตาร์นี่หนักกว่าอีก กาตาร์แอร์เวย์เนี่ย เคยเห็นไหม <laughs> แต่สปอนเซอร์ตอนนี้เป็นของใครไม่รู้นะของใครไม่รู้ผมจำไม่ได้นะแต่มันมีช่วงหนึ่งที่กาตาร์แอร์เวย์สนับสนุนเป็นสปอนเซอร์ให้กับ ทีมยักษ์ใหญ่ของสเปนของบาร์เซโลนามึงขึ้นกาตาร์แอร์เวย์ ขึ้นตัวโคตรใหญ่เลยนะ แคร์อะไรอ่ะ <laughs> แคร์อะไรเขาเอาเงินมาสนับสนุนทีมฟุตบอลมึงน่าจะดีใจมึงน่าจะสำเนียกบุญคุณหรือเปล่าวะ <laughs> ผมชอบนะทีมผมไม่แคร์หรอกถ้าสมมติว่าทีมในไทยลีกอาจจะมีแบรนด์ใหญ่ๆนะแบรนด์ใหญ่ๆเข้ามาติดโลโก้ใหญ่ๆแต่เขาสนับสนุนเงินทุนสนับสนุนซื้อนักเตะดังๆได้สนับสนุนพัฒนาโครงสร้างของสโมสรได้ ทำสนามดีๆให้อะไรอย่างเงี้ยนะทำสนามดีๆให้ทำให้กับแฟนบอลได้ดูได้ชมอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าเงินทุนสำคัญนะ กูถามว่าไม่มีเงินทุนอะลำบากนะสโมสรอะกูบอกตรงนะก็หลายๆเห็นหลายๆทีมที่แพ้การเงินก็ยุบๆไปในพรีเมียร์ชิพอังกฤษอะอะไรอย่างเงี้ยนะนะ มันเป็นเรื่องปกติท่านผู้ชมอย่าไปซีเรียสได้มากขนาดกาตาร์มึง บาร์เซโลนายังเคยติดกาตาร์ติดตัวใหญ่ๆเลยเขาแคร์อะไรหรือเปล่า เขาแคร์เงินนี่ money money <laughs> money ยิ่งเจ้าของทีมอย่างคุณอัยวัฒน์อะทำทีมมาถึงขนาดนี้ได้อะ ก็เป็น ผมไม่อยากจะบอกว่าเป็นบุญคุณนะ เป็นบุญคุณสำหรับเมือง เลสเตอร์เลยก็ว่าได้นะ ใช่ไหม ที่ไม่งั้นเขาประกาศ ไปรษณียบัตรนู่นนี่นั่นใช่ไหมฮะก็แล้วคือ แล้วมึงมาด่าอะไรอย่างเงี้ยมึงคอมเมนต์มาด่าเฮ้ยไม่พอใจแค่เรื่องนี้เหรอ ปัญญาอ่อนนะไอ้ฝรั่งปัญญาอ่อนพวกมึงอะนะ <laughs> ผมเรียกว่าไอ้พวกที่มันมาแอนตี้ไอ้เรื่องแค่ไอ้ชื่อประเทศคาดหน้าอก แค่เนี้ยมึงโคตรปัญญาอ่อนนะมึงดูบาร์เซโลนากาตาร์มันยังมีเลยกาตาร์ติดเต็มๆเลย คาตาร์ ของกูเป็น THAILAND บ้างจะเป็นไรก็เอ้าก็เจ้าของบ้านกูอ่ะเจ้าของคนไทยอ่ะ กูอะไรอ่ะบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเสลอหรือเปล่านู่นนี่นะ ส่วนตัวผมนะกูไม่แคร์กูชอบ <laughs> คำว่า THAILAND เนี่ยอย่างน้อยมันก็แบบว่า สนอง need สนอง need อย่างหนึ่งว่าเฮ้ย กูอยากให้นักเตะไทยไปยุโรปกูอยากให้แบบว่า ประเทศไทยรู้จักในนามของฟุตบอลบ้างเรื่องนู่นนี่นั่นอย่างน้อย THAILAND ก็ได้เครดิตนะเฮ้ย เจ้าของคนไทยแม่งทำทีมฟุตบอลได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอวะ ใช่ไหม ใช่ไหมครับ ใช่ไหมว่าเฮ้ยเจ้าของคนไทยสามารถทำทีมฟุตบอลมาถึงขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ย ขนาดต้นฉบับอย่างประเทศอังกฤษเนี่ยนะมันคือ original ของฟุตบอลเลยนะต้นกำเนิดของฟุตบอลเลยนะ ในยุโรปเนี่ยอังกฤษน่าจะเป็นอังกฤษนะถ้าไปดูประวัติศาสตร์นะน่าจะเป็นอังกฤษแต่รู้สึกว่ามันมีประวัติศาสตร์หลายแขนงกันว่ามันเกิดกำเนิดจากตรงไหนบ้างแต่รู้สึกว่าจะเป็น ผมเคยอ่านหนังสือว่ามันเป็นยุค ต้นกำเนิดจริงๆอ่ะเหมือนทหารโรมันอ่ะตอนนั้นรู้สึกว่ายุคกรีกยุคโรมันมั้งโรมันเคยมายึดอังกฤษนะ เหมือนเขาเอาหัวกะโหลกของคู่ต่อสู้ไปเตะเข้าไปใน โกดังเก็บศพอ่ะเก็บนั่นแหละเก็บเตะเข้าไปใน หัวกะโหลกคนอ่ะข้าศึกอ่ะเตะเข้าไปข้างในเก็บไว้ในอะไรนะ ไว้ในโกดังอะไรนะโกดังอะไรสุสานศพอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็เลยเป็นที่มาว่าเฮ้ยคนก็เลยเริ่มเอา จากเปลี่ยนจากหัวกะโหลกคนหรือเปล่าอันนี้คือผมอ่านแวบๆนะอ่านแวบๆเคยได้ยินไหมหนังสือเล่มไหนไม่รู้ผมจำไม่ได้ละ อันนี้ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาคนเอาก็เลยเอาอะไรมาเตะกันเพราะว่าอังกฤษมันจะเป็นพื้นที่ราบเป็นพื้นที่เขาเรียกว่า พื้นที่พื้นหญ้าสนามหญ้าจะกว้าง นะส่วนใหญ่มันก็เลยเตะบอลวิ่งกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อย่าไปซีเรียสเลยก่อนหน้านี้คือมันมีกาตาร์เขาก็เคยเอา ชื่อประเทศขึ้นมาในคาดอกที่สโมสรทีมยักษ์ใหญ่อย่างบาร์เซโลนามหาอำนาจด้วยซ้ำใช่ไหมมึงจะไปแคร์อะไรวะไอ้ถ้ามึงจะซีเรียสอะไรขนาดนั้นไอ้ฝรั่งขี้นกนะมึงปัญญาอ่อนนะกูบอกปัญญาอ่อนภาษาอังกฤษว่าไงวะ ปัญญานี่อะไรวะ blind เหรอ blind weak เหรอ กูทับศัพท์แม่งเลย นะครับอ่ะ ผมอยากจะเห็นนะฤดูกาลหน้าคือนัดชี้ชะตาคือนัดที่38เนี่ยที่ ทางด้านเลสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านเจอกับ ในส่วนของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ผมบอกได้คำเดียวนะ ดูจากสถิติย้อนหลังนะ5นัดล่าสุดนะ ค่อนข้างจะเป็นงานยากสำหรับเลสเตอร์เลยทีเดียวนะผมว่าถ้าเสมอก็อาจจะเสมอแค่เสมอก็ไม่ได้ลุ้นไปต่อละไม่ได้ลุ้นไปต่อสำหรับ ฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าสำหรับเลสเตอร์ต้องชนะอย่างเดียวนะครับ ต้องชนะอย่างเดียวนะฮะสำหรับนัดนี้เพราะว่าห่างแมนยู1แต้มเอง1แต้มเองต้องชนะเล่นในบ้านแต่ ผมไปดูสถิติย้อนหลังนะ head to head การเจอกันของเลสเตอร์ซิตี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอ้แม่เจ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่อนข้างจะข่มนะข่มพอสมควรเลยคือ5นัดล่าสุดเนี่ยเจอกันเนี่ย ชนะไปถึง 4 นัดนะแล้วก็เสมอ 1 นัดนะครับผมคือ เลสเตอร์ไม่สามารถเอาชนะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลยนะครับผม 5 นัดล่าสุดเนี่ยครับก็สถิติค่อนข้างคมก็ยังมองว่าคือ แมนยูอาจจะได้ไปนะ อันนี้ก็ทีมเชียร์อันดับหนึ่งของผมคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเชียร์อันดับ 2 คือเลสเตอร์ผมมองว่า ถ้าตามสถิตินะก็ดู อ้างอิงจากสถิติแมนยูอาจจะบุกมาชนะ บุกมาชนะได้นะครับผม นะฮะนอกจากจะพลิกปาฏิหาริย์นะฮะอันนี้แต่ที่จริงอ่ะถ้าได้ดูทั้ง shape บอลของเลสเตอร์ด้วยทั้ง shape บอลของแมนยูด้วยนะถ้าสมมุติว่าผมได้ดูนะผมอาจจะวิเคราะห์ได้ลึกกว่านี้คือผมดูจากสถิติอันมันจะดูผิวเผินไปหน่อยแต่ผมช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ตามอะไรนะ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเท่าไหร่ไงก็เลยไม่ได้รู้ว่า shape บอลของแต่ละคนเล่นเป็นยังไงนะ ตอนแรกๆอ่ะอย่างฟุตบอลเจลีกอ่ะ นัดแรกเปิดฤดูกาล restart เนี่ยผมก็เดาผิดไปซะส่วนใหญ่นะก็คือว่าไม่ค่อยได้เห็น shape บอลของแต่ละทีมพอได้ผ่านนัดแรกมาได้ไปดูไฮไลท์ได้ดู shape บอลของแต่ละทีมนะเฮ้ยก็เริ่มจะวิเคราะห์ได้ลงลึกขึ้นนะเอาสถิติมาเทียบดูการคาดคะเน sense เกี่ยวกับในการวิเคราะห์ในส่วนของ shape บอลของแต่ละทีมแล้วเอามาเทียบกันนะสถิติเทียบกันมีตัวผู้เล่นอะไรที่เป็นตัวแปรอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะ ค่อนข้างจะ เดี๋ยวอวดขี้หอมมาแม่นอีก <laughs> ก็จะผิดน้อยลงดีกว่าเดาผิดน้อยลงก็จะเริ่มจะถูกมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็มันก็มีปัจจัยหลายอย่างนะทั้งสถิติด้วยแล้วในส่วนของ shape บอลของแต่ละทีมณปัจจุบันด้วย squad ของทีมด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมว่าศักยภาพของเลสเตอร์ก็ยังไม่ใช่ของแมนยูอ่ะมันก็ยังดูเหนือกว่านะเพราะสถิติด้วยนะยังไม่ชนะเลยนะครับสำหรับ 5 นัดล่าสุดที่เจอกันเลสเตอร์ยังไม่ชนะแมนยูเลยนะครับผมก็มองว่า แมนยูจะชนะนะ ก็ได้ตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไป นั่นเองนะครับผมแต่แล้วผมจะมาตั้งหัวคลิปไว้ว่าฉันอยากเห็นคำว่า Thailand ใน UCL ได้ไงวะ แต่ก็เชียร์ลึกๆนะเชียร์ลึกๆอยากให้พลิกนะให้ผมเงิบสักทีนะให้เลสเตอร์ชนะเนาะชนะในบ้านนะ นัดนี้เป็นนัดชิงเขาเรียกว่าชิงตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้านั่นเองนะครับ โอเคครับลาท่านผู้ชมครับ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนช่องรายเดือน คุณรัชพลแอบเหงาที่เสาไฟ